ศึกเขมรตอนที่สอง แค้นของฤทธิเสน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่สอง ในการเข้าครอบครองเขมรของทหารเวียดนามนั้นสิ่งหนึ่งที่เวียดนามตั้งใจกระทำก็คือล้างเผ่าพันธุ์เขมรหมายจะให้สูญพันธุ์ไปจากโลกเอาเลยดังนั้นเมื่อมีโอกาสฆ่ามันจะฆ่าทันทีโดยไม่มีคำว่าปราณีหลงเหลือให้เลย ทหารเวียดนามพยายามกระทำทุกวิถีทางที่จะให้ประชาชนเขมรหมดไปจากประเทศของเขาเองเช่นการเข่นฆ่าทิ้งโดยตรงและโดยอ้อมการกระทำให้คนเขมรต้องเดินทางออกนอกประเทศแม้ว่าผู้นำประเทศซึ่งเป็นคนเขมรเองจะพยายามยับยั้งทั้งนี้คงเป็นเพราะเกิดความสงสารคนเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่อำนาจทางการเมืองและการทหารครอบคลุมอยู่จึงไม่สามารถช่วยเหลือคนของตนได้ ครั้งนี้ก็เช่นกันเหตุการณ์นองเลือดที่หมู่บ้านสล็อกคาหันทหารเวียดนามล้วนๆโดยไม่มีคอมมิวนิสต์เขมรร่วมอยู่ด้วยเลยซุ่มสังหารประชาชนเขมรเวียดนามต้องการดับสูญคนเผ่าพันธุ์เขมรอยู่แล้วครั้งนี้พวกมันจึงทำได้อย่างสะดวกใจไม่ต้องห่วงกังวลว่าคนเขมรด้วยกันจะคอยทัดทานหรือขัดขวาง ประชาชนตาดำๆไม่มีอาวุธแม้แต่เข็มสักเล่มกระเสือกกระสนล่นลานเข้าหาที่กำบังหวังจะให้รอดพ้นจากการระดมยิงอย่างบ้าคลั่งของพวกทหารเวียดนามบางคนรอดบางคนไม่รอดบางคนตายคาที่บางคนบาดเจ็บสุดแสนจะเวทนากระสุนชุดแล้วชุดเล่าที่ปล่อยออกไปมันมากมายราวกับห่าฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะลดปริมาณลงเสียงสั่งการให้ทำการยิงให้หนักขึ้นดังเป็นภาษาเวียดนามยังคงมีมาให้ได้ยินอีกเรื่อยทหารเวียดนามหลายคนโยกย้ายสับเปลี่ยนที่ตั้งยิงใหม่เพื่อให้ได้มุมยิงที่เหมาะสมการไม่มีการตอบโต้จากชาวบ้านที่หลบกำบังทำให้พวกเวียดนามเกิดลำพองคึกคะนองเป็นอันมากคราใดที่เหยื่อสังหารต้องพบกับจุดจบดูจะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้แก่พวกมันฮึกเหิมยิ่งขึ้นอีก พ่อเฒ่าเอิมผู้เป็นหัวหน้าบ้านหมอบราบอยู่หลังโอ่งน้ำในบ้านมองเห็นการกระทำของทหารเวียดนามโดยตลอดความเครียดแค้นต่อทหารเวียดนามกับความสงสารคนที่เป็นลูกบ้านมันละคนสับสนไปหมดมองเห็นประจักษ์แจ้งเราว่าฝ่ายชาวบ้านไม่มีทางตอบโต้ได้เลยเวลาที่ผ่านไปทุกนาทีนั้นยังไม่มีทีท่าว่าทหารเวียดนามจะหยุดยิงเฒ่าเอิมเกิดความคิดขึ้นมาทันทีที่จะหาหนทางตอบโต้ทหารเวียดนามชุดนี้จึงสั่งให้คนเล็ดลอดออกด้านหลังไปขอความช่วยเหลือจากขบวนการกู้ชาติทันที เพียงสิบนาทีให้หลังเหมือนเทวดามาโปรดขวัญและกำลังใจของชาวบ้านกลับคืนมาทันทีเมื่อได้ยินเสียงตะโกนสั่งการเป็นภาษาเขมรพวกเขารู้ทันทีว่าพวกขบวนการกู้ชาติกลุ่มของฤทธิเสนเข้ามาช่วยแล้ว พวกเราอย่าเพิ่งยิงกระจายกำลังออกไปก่อนเราเริ่มยิงพร้อมกันไป เป็นเสียงสั่งการของหัวหน้ากลุ่มกำลังของขบวนการกู้ชาติ สี่สิบ คน ขยายปีกออกกว้างสุด อาศัยสิ่งต่างๆในหมู่บ้านเป็นที่กำบัง บางคนวิ่งชาร์จอย่างเร็ว บางคนใช้วิธีคืบคลานไป ทั้งเสาเรือนทั้งขอนไม้ แม้แต่ครกตำข้าว สามารถใช้เป็นที่กำบังได้เป็นอย่างดี บางคนเข้าไปเจอชาวบ้านที่หลบซ่อนอยู่ก่อน ทางช่วยเหลือในตอนแรกนั้น จึงทำได้เพียงการให้กำลังใจเท่านั้นเอง กระทั่งแนวโจมตีของฝ่ายขบวนการกู้ชาติขยายออกเต็มที่ฤทธิเสนสั่งการทันทีด้วยเสียงที่ดังปานฟ้าผ่า ยิง อาร์ พี จี สองลูกแรกเปิดฉากนำไปก่อนจากน้ำมือของหัวหน้าชุด เสียงระเบิดของ อาร์ พี จี ยังไม่สิ้นดีนัก บรรดาปืนเล็กทั้ง เอ็ม สิบหก อาร์ เก้าสี่สิบเจ็ด เซกาเซ แม้แต่คาบินจำนวนเกือบเท่าคน ต่างระดมออกไปพร้อมกัน ฆ่ามันให้หมดอย่าให้เหลือ หัวหน้ากลุ่มขบวนการกู้ชาติตะโกนสั่งการทัพเข้าไปอีก คราวนี้ทั้ง อาร์ พี จี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กระสุนระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรระดมทับเข้าไปอีก ทหารเวียดนามเริ่มรู้สึกและรู้รสของการถูกตอบโต้ หลายคนเริ่มเคลื่อนไหวหาที่กำบังแห่งใหม่ ทหารเวียดนามคนแรกที่ตกเป็นเป้ากระสุนของพวกกู้ชาติ ถูกกระสุนพรุนไปทางล่าง เกลิกกลิ้งขาดใจตายในบัดดล อีกคนของเวียดนามที่กำบังอยู่หลังกองฟืน โดนแรงอัดระเบิดของจรวด อาร์ พี จี ทั้งคนทั้งฟืนโดนแจ็คพอตลอยขึ้นไปบนอากาศหล่นลงมาหมดสติแน่นิ่งกองอยู่กับพื้น แนวโจมตีของพวกเวียดนามเริ่มระส่ำระสาย ที่กำบังครั้งแรกที่ไม่ถูกต่อต้านนั้นไม่แข็งแรงนัก มันจึงใช้ไม่ได้ เมื่อมีการต่อต้านตอบโต้ออกมา พวกเรายิงให้หนักเข้าไปอีก ทางขวาปล่อยมันไว้ทำไม สั่งการเป็นภาษาเขมร เมื่อใครก็ตามที่มองเห็นเป้าหมาย ทหารเวียดนามดวงขาด แม้จะหมอบอยู่หลังพุ่มไม้ก็โดน อาร์ พี จี เข้าไปสองลูกถึงกับอาการกลับบ้านเก่าแนวของพวกเวียดนามเริ่มรวนเลหนักเข้าอีก หลายคนหาที่กำบังแห่งใหม่ไม่ได้ ยิงตรึงเอาไว้ ไม่ต้องบุก จ้องมันไว้ให้ดี ฤทธิเสนอ่านเกมการรบครั้งนี้ เห็นว่าพวกขบวนการกู้ชาติกำลังได้เปรียบด้านที่กำบัง พวกเวียดนามไม่มีทางบุกเข้าหมู่บ้านได้ แนวโจมตีที่ลานวัดแห่งนั้นกำลังถูกถล่มอย่างหนัก ในขณะที่แนวโจมตีของมันไม่มีที่กำบังแข็งแรงพอ และการสูญเสียของพวกมันทำให้สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลง มันกำลังจะถอยยิงให้หนัก พวกทางปีกโอบเข้าไป คำสั่งของฤทธิเสนถูกส่งต่อทันที พวกขบวนการกู้ชาติหลายคนเข้าใจสถานการณ์ดี เพราะต่างเคยมีประสบการณ์การรบมาแล้วอย่างโชคโชน กำลังของขบวนการกู้ชาติแม้จะมีน้อยกว่า แต่ใช้การขยายแนวให้ห่างกันเข้าไว้ทำให้ได้แนวยาวกว่าของฝ่ายเวียดนาม กำลังทางปีกอาศัยการยิงกดของพวกกลางแนวทำการลุกชาร์จเข้าหาแนวของพวกเวียดนามอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วระยะเวลาไม่ถึงนาที แนวโจมตีทางปีกก็พร้อม ปีกทางด้านซ้ายเริ่มเปิดฉากการยิงก่อน ปีกทางด้านขวาเริ่มบาง ไอ้พวกกลางยิงให้หนักเขาอีก พวกขบวนการกู้ชาติเปิดฉากการยิงพร้อมกันเลยทั้งสามด้าน อาวุธยาวทั้ง อาร์ พี จี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จากทางด้านกลางเป็นตัวช่วยเสริมอำนาจการยิงให้พวกทางปีกทั้งสองด้าน พวกขบวนการกู้ชาติตั้งปักหลักที่กำบังในบริเวณลานวัดไม่ยอมเคลื่อนย้ายไปไหน ในขณะที่พวกเวียดนามหลังจากถูกโจมตีพร้อมกันทั้งสามด้านก็เริ่มระส่ำระสายหนักเข้าไปอีก พวกทางปีกเปิดฉากการยิงได้เพียง สองสาม ชุด ทหารเวียดนามเกือบสิบคนที่เปิดเป้าทางด้านข้างต้องจบเกม อีกหลายคนต้องได้รับบาดเจ็บ มันกำลังจะถอยแล้วยิงให้หนักขึ้นอีก คำสั่งของหัวหน้ากลุ่มถูกส่งต่อไปถึงกัน เสียงปืนพลันดังหนักขึ้นอีก กลิ่นควันดินปืนฟุ้งกระจายปกคลุมทั่วทั้งลานวัดทั้งหมู่บ้าน เศษดินเศษไม้โดนแรงระเบิดปลิวว่อนไปทั่ว พวกชาวบ้านต่างกบดานนิ่งไม่ไหวติ่ง เช่นเดียวกับพวกหมูหมากาไก่พลอยเงียบงันลงไปด้วย มันถอยแล้วไม่ต้องตาม ทุกคนเห็นกับตา ก่อนเวียดนามจะถอนตัวออกจากแนวโจมตี มันเปิดฉากยิงอย่างหนักหน่วงอีกครั้ง เป็นการยิงกดศัตรูไว้ไม่ให้ติดตาม พวกขบวนการกู้ชาติรู้ดีในกลยุทธ์ครั้งนี้ เมื่อไม่ออกตาม แต่คงใช้การยิงไล่แทน ทหารเวียดนามบางคนที่ประคองร่างของเพื่อน ทั้งที่ตายและได้รับบาดเจ็บ ไอ้คนประคองดวงตก เพราะหลายคนต้องมีอันเป็นไปจากการถูกยิงไล่ส่งของพวกขบวนการกู้ชาติ เวลาไม่ถึงนาทีที่ทหารเวียดนามถอนตัวออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างในลานวัดและในหมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบ แต่ก็เงียบสงบลงเพียงชั่วครู่เท่านั้น พลันเสียงปืนสิ้นสุดลง เสียงร่ำไห้ของคนก็ดังเข้ามาแทน ความโศกเศร้าและเสียใจต่อการสูญเสียคนที่ตนรักนั้น มันสุดจะหักห้ามได้ ไม่มีใครจะปลอบโยนพวกเขา คงปล่อยให้เขาระบายความโศกสลดนั้นออกมาให้หมดก่อน เพราะมันเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะผ่อนคลายความเศร้าลงได้ เท่าเอิมลงมาจากเรือนพร้อมคณะ เดินตรวจความเสียหาย พร้อมกับสั่งให้รวบรวมศพคนตาย แยกออกจากคนเจ็บที่ต้องได้รับการเยียวยารักษา เสียงร่ำไห้ของคนกับเสียงร้องเรียกหากันดังระงมจนฟังไม่ได้ศัพท์ ทั้งเลือดและน้ำตาดูคละเคล้าปนเปไปหมด ความโหดร้ายของทหารเวียดนามในครั้งนี้ มันมากเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาเขาจะกระทำกัน มันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนโลกได้ คนแก่ใกล้จะตาย เด็กเล็กยังไม่ประสีประสา ต้องตกเป็นเหยื่อสังเวยความทมิฬหินชาติของทหารเวียดนาม ฤทธิเสนกับพวกต้องหลบหนีจากภาพสะเทือนใจเหล่านั้นด้วยความจำยอม เพราะไม่แน่ใจตัวเองนักว่าจะอดกลั้นต่อความรู้สึกไหวหรือไม่ กำลังพวกขบวนการกู้ชาติสำรวจกันเองแล้วทราบว่าฝ่ายตนไม่มีการสูญเสีย จากการออกตรวจแนวของทหารเวียดนาม พบว่ามีรอยเลือดมากมาย คาดว่าการสูญเสียพวกมันในครั้งนี้ทั้งตายทั้งเจ็บอาจจะถึง ยี่สิบ คน แต่ด้วยขีดความสามารถของพวกมันที่สามารถนำกลับไปได้หมด แต่สิ่งที่พวกมันไม่ได้นำกลับไปคือไอ้เจ้ารถกัสหกสิบหกทั้งสามคันนั้น มันยังจอดนิ่งอยู่ที่เดิม หนทางปฏิบัติของพวกขบวนการกู้ชาติก็คือเผาเท่านั้นเอง เพราะรถทั้งสามคันมันไม่มีประโยชน์อันใดเลย เวลาเกือบชั่วโมงที่ผ่านไปเสียงร่ำไห้เริ่มส่างซาลงหัวหน้ากลุ่มขบวนการกู้ชาติจึงเดินย้อนกลับไปเจอกับเท่าเอิมเพื่อวางแผนในการปฏิบัติขั้นต่อไป